มาค่ะพี่น้อง มาจะพามาทำกิจกรรมประจำวันจ้ะ บ้านเราก็ต้องสะอาดใช่ไหมคะ ร้านเราก็ต้องจะสะอาดใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาดูแลมาพี่น้องมาเก็บกวาดถูกัน วันนี้จะมาถูบ้านนะคะ มาพี่น้องมาช่วยกันจ้า แล้วก็จะมีไม้ม็อบนะคะ ขออนุญาตได้จ้า เราก็จะปั้นนะ ใช้เครื่องปั้นเราเลย อุ้ย ใช้ไม้นะคะ ถู พี่น้องถู หมดแล้วนี่ ไม้สูง ไม้สูงเนาะ ปั้นปั้นพี่น้อง ชืด แล้วก็จุ่มน้ำนะพี่น้อง จุ่มน้ำ แล้วก็ปั้นออก เป็นพื้นปูนแล้วจ้ะ เป็นพื้นปูน พื้นปูนบ่ได้ปูเบื้องนะคะ บ่ได้ปูกระเบื้อง แต่เราก็ต้องถูเนาะ เราก็ต้องถู เพื่อความสะอาดเนาะค่ะ ถึงเป็นพื้นอะไรเราก็ต้องดูแลเด้อค่ะ พอเป็น เป็นพื้น พื้นไม้เนาะ ของขาว เป็นกระเบื้อง กระเบื้องบ่มีจ้ะ ปูน เป็นปูนแล้วก็ถู เพราะว่าฝุ่น ฝุ่นมันมาเกาะจ้ะ ขออนุญาตนะคะ เว็บ ขออนุญาตตั้งกล้องไว้ ข้างๆล้าวผาด้วยค่ะ ก็จะถูถอยหลังสิล่ะค่ะ เป็นร้านนะคะ ร้านธรรมดา ก็เป็นพื้นปูนธรรมดาเนาะจ้ะ ถึงจะพื้นอะไรเราก็ต้องดูแลจ้า ตามล่าวตามศอกตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขออภัยด้วยค่ะ ก็ค่อยๆถูไปนะจ้า นี่เป็นด้านหลังของร้านนะคะ ขออภัยนะคะ ซอกเล็กๆก็ถูนะคะ ค่อยๆถูไปจ้ะ วิวถูบ้านนะคะ พอมันนานๆเนาะ ก็จะมาปั่นน้ำออกจ้ะ ถูทุกมือกับบ่ดำหรอกค่ะ ทำความสะอาดทุกวัน บ้านเราก็สะอาดนะคะ ถึงว่าเราจะเป็นพื้นอะไร แต่ว่าถ้าเราทำความสะอาดทุกๆวันก็จะสะอาดค่ะ ฝุ่นนะคะเราก็ต้องดูแล ปั่นเนาะค่ะ นี่ ปั่นออกล่ะ ก็เอามาถูจ้ะ ก็ใช้เวลาถูนิดหน่อย เป็นการออกกำลังกายเนาะค่ะ การออกกำลังกายไปด้วยนะคะ เช็ด เช็ดถูจ้ะ เป็นต้นไม้พลาสติกนะจ้ะ ต้นไม้พลาสติก ตั้งอยู่มุมๆจั่งซี้ เราก็เก็บออกค่ะ เก็บออกก็ถูขัดเล่นไปจ้ะ รอลูกค้านะคะ ขอบคุณพี่น้องนะคะ กราบขอบพระคุณและก็สวัสดีขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ หยิบจับสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ สู้ๆค่ะ